วันอาสาฬหบูชา วันพุธที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 อาสาฬหปุรณมีบูชา การบูชาในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 วันที่พระรัตนตรัยครบองค์ 3 บริบูรณ์ พุทธบริษัททั่วโลกได้ส่งใจผ่านระบบออนไลน์และโปรแกรมซูมมายังพระมหาธรรมกายเจดีย์ ร่วมประกอบพิธีจุดอาสาฬหประทีป โดยหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านประธานสงฆ์เมตตาจุดประทีปโคมเอกบูชาพระรัตนตรัย รวมใจพุทธบริษัทกล่าวคำบูชาอาสาฬหประทีปเป็นพุทธบูชา ก่อนจะได้รวมใจคณะสงฆ์ไทยคณะสงฆ์จากนานาชาติและพุทธศาสนิกชนทั่วโลก น้อมนำพระสัทธรรมคำสอนมาสู่กายวาจาใจ ด้วยการเจริญพุทธมนต์ แผ่ขยายเป็นกระแสแห่งความรักความปรารถนาดีไปสู่มวลมนุษยชาติ นำความร่มเย็นแห่งธรรมไปสู่ทุกทวีปทั่วโลก ประทีปแก้วเรืองรองส่องสว่างกลางดวงใจพุทธบริษัทณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 น้อมถวายเป็นพุทธบูชา น้อมอาราธนาพุทธบารมีคุ้มครองโลก อธิษฐานให้สรรพชีวิตรอดพ้นและปลอดภัยจากเพศภัยทั้งปวง ในวันที่พระบรมศาสดาทรงแสดงปฐมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระพุทธองค์ทรงตั้งพระทัยที่จะประกาศพระศาสนาเพื่อประทานพุทธธรรมให้แก่ชาวโลก อันเป็นสัจธรรม เป็นองค์แห่งพระสัมมาสัมโพธิญาณ ทางเอกสายเดียวที่จะนำพาสรรพชีวิตไปสู่ทางแห่งมรรคผลนิพพาน และด้วยรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พุทธบริษัทสี่ทั่วโลกได้พร้อมใจกล่าวสรรเสริญธรรมะบทแรก ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บรรลุเป้าหมาย 4,555 555,555 จบ และเนื่องในโอกาสครบรอบ 6 ปี โครงการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก้าวสู่ปีที่ 7 เสียงระฆังทองระฆังธรรมได้ดังขึ้น 67 ครั้ง ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประกาศอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปแล้วที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็นพระธรรมจักรที่สมณะ พราหมณ์ เทพ มาร พรหม หรือใครๆในโลก จะต้านทานให้หมุนกลับไม่ได้ เป็นสัจธรรมหลักแห่งพระพุทธศาสนา คือทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา